สวัสดีเช้าวันเทศกาลตรุษจีนค่ะ ซินเจียยุอีซินนี้ฮวดไช้ วันที่ 31 มกราคม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเราประจำวันที่ 31 มกราคม วันเทศกาลวันตรุษจีนนะคะ วันนี้เป็นวันไหว้ ขอให้ชาวจีนทุกคนและชาวไทยทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ทุกคนกันนะคะ และก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังกันนั้นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจจากทุกคนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ในวันนี้ค่ะ ภาคเหนือก็ยังคงหนาวเย็นต่อเนื่อง จากลมตะวันตกที่ยังคงพัดปกคลุมอยู่นะคะ ส่วนภาคอีสานลมหนาวกำลังปานกลางค่ะ จะลงมาปกคลุมในวันนี้ ซึ่งทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง และก็จากนั้นค่ะ อุณหภูมิก็จะลดลงเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศประจำวันที่ 31 มกราคมกันค่ะ ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนยังคงพัดปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยบริเวณยอดดอยเนี่ยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศาเซลเซียส ส่วนยอดภูมีอากาศหนาวด้วยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียส และในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีนค่ะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศลาวตอนบน เวียดนามตอนบน และทะเลจีนใต้แล้วค่ะ และคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยในวันนี้นะคะ วันที่ 31 มกราคมค่ะ ส่งผลให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำเอาความชื้นจากทะเลค่ะ เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ โดยที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ สำหรับภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพค่ะ ก็เนื่องมาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และก็ระมัดระวังอันตรายค่ะ จากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วย สำหรับภาคใต้ค่ะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งทางฝั่งอ่าวไทยและอันดามันนะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ของพื้นที่เท่ากันค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงาภูเก็ตและกระบี่ค่ะ และในวันนี้ถึงวันที่3กุมภาพันธ์มวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะพัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกด้วยนะคะ ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกค่ะและจากนั้นค่ะอุณหภูมิก็จะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงค่ะภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ และในช่วงวันที่ 4-5 กุมภาพันธ์นะคะมวลอากาศเย็นอีกระลอกค่ะจากประเทศจีนก็จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้อุณหภูมินะคะจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ กับมีลมแรงค่ะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวภาคกลางภาคตะวันออกก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ และในช่วงวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์นะคะภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะก็มาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะคลิปนี้นุ้ยไปก่อนพบกับนุ้ยได้ใหม่ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย